Zoll AED ทรี เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ เครื่อง AED ทุกรุ่นของ Zoll นั้นจะมีเทคโนโลยี Real CPR help ซึ่งจะช่วยให้สามารถทำ ซี พี อาร์ ได้แบบถูกต้อง หรือเรียกว่า High Quality CPR ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Zoll AED กัน นั่นคือ Zoll AED ทรี เริ่มจากกดปุ่มเปิดเครื่อง แล้วเราจะสาธิตให้ท่านดูว่าเทคโนโลยี Real CPR help เป็นเช่นไร เครื่องจะแจ้งสถานะว่าเครื่องพร้อมใช้งาน
Stay calm.
ตั้งสติไว้
Check responsiveness.
ตรวจสอบการตอบสนองของผู้ ป่วย
Call for help.
ขอความช่วยเหลือ กรณีถ้าผู้ป่วยเป็นเด็กให้กดปุ่มเปลี่ยนโหมดที่อยู่ด้านล่างขวา
Remove pad package.
เตรียมแผ่นอิเล็กโทรด ถอดเสื้อผู้ป่วยเพื่อแปะแผ่น หากจำเป็นจะต้องตัดเสื้อผู้ป่วย ในชุดแผ่นจะมีกรรไกรพร้อมมาให้ หรือในกรณีที่ผู้ป่วยมีขนบริเวณหน้าอกจำนวนมาก ทำให้ไม่สามารถแปะแผ่นได้ ในชุดแผ่นก็จะมีใบมีดโกนพร้อมมาให้เช่นกัน
Open pad package. Attach pads to patient's bare
แปะแผ่นอิเล็กโทรดตามคำแนะนำที่แสดงอยู่ด้านหน้าตัวเครื่อง
Attach pads to patient's bare chest. If patient is a child, press child.
เครื่อง AED จะแจ้งว่าห้ามแตะต้องผู้ป่วยกำลังทำการวิเคราะห์
Zoll A E D three can see if C P R has begun and will continue to prompt the rescuer to start.
ในกรณีนี้เครื่อง AED ไม่แนะนำให้ช็อกและแจ้งให้เริ่มทำ ซี พี อาร์
Push to match the tone.
กดให้ ตรงกับเสียงจังหวะของบาร์เก
The bar gauge shows each compression in real time,
จในเครื่อง ซึ่งจะ โชว์แบบเรียลไทม์ว่า
so that if needed, a correction can be made.
ท่านกดลงไปได้น้ำหนักที่เหมาะสมหรือไม่ หากแรงกดไม่อยู่ในระดับที่เหมาะสม เครื่องจะแจ้งเตือนว่ากดให้แรงขึ้น
Push harder.
แรงกดที่เหมาะสมจะสังเกตได้จากบาร์เกจในเครื่องจะอยู่ในขีดล่างและเป็นสีม่วงเข้ม ซึ่งเครื่องจะแจ้งว่าแรงกดเหมาะสม
Encouraging.
Good compressions.
It's
หากผู้ทำ ซี พี อาร์ เกิดการเหนื่อยจนแรงกดไม่อยู่ในระดับที่เหมาะสม เครื่องจะแจ้งว่ากดให้แรงขึ้น
Push harder. Push harder.
If you
หรือหากท่านหยุดทำ ซี พี อาร์ เครื่อง AED ก็จะรับทราบและแจ้งเตือนให้ท่านทำ ซี พี อาร์ ต่อไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมของเราได้ที่ EIPX ดอท เน็ต